ครับ เกือบ2 เมตรครับนักมวยจากบราซิลภูเก็ตไฟท์คลับส่งเข้าประกวดครับ เอาครับ เราซ้ายเขาขวาครับ เอาครับเดี๋ยวดูครับจะโหลดจะย่อได้หรือ
อร่อยเหรอคะลูกไข่ปลาทูน่ะ
อร่อย
เปล่าครับ
เนาะ
ต้องระวังนะครับ
ไหนหันมาให้ป้าดูสิ
ผมแล้วก็มีนักมวยดังๆเยอะครับคุณมารุตครับ
ไหนไข่ปลาทูอยู่ไหนคะ ว้าวอร่อยมาก
โอ้โห ดู
เยี่ยม
ด้วยครับ ฝรั่งที่นี่อย่างที่เห็นไว้ครับ
ข้าวใส่ด้วย
ไม่ใช่ฝรั่ง แบกเป้เปี้ยวนะครับ
โอ้โหคำใหญ่มาก
จริงนะครับคุณมารุต
เก่งจังเลย
ดูกล้ามเนื้อดูหัวไหล่ดูทักษะการยืนมวยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เหนียวไม่หินไม่แกร่งจริงๆนี่
ยังไง
เคี้ยว
อร่อยจังเลยไออุ่นชอบเหรอคะลูก
ฝรั่งรายการนี้
ชอบ
ก้มลงไปเอวแข้งครับเอาแล้วครับ
จ้าคนเก่ง คุณยายทำให้กินอร่อยมากเลยลูก
เหนื่อยแน่ครับแสนคมดูครับจะโหลดจะเจาะขาได้หรือไม่ วันนี้เจองานยากแล้วครับทางด้านของแสนคมครับ อยากกินน้ำมะพร้าวต้องโค่นต้นมะพร้าวครับวันนี้
เอาใส่ปากด้วยนะ
ป้ามาแล้วป้า
เพียงมา
จ้ะ